อาการเขาเป็นยังไงบ้าง
แน็ก เขาป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สามแล้วนะ แต่วันก่อนเขายังมาถามเรื่องบริจาคไตอยู่เลยอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้เงินทำอะไร แต่เขาน่าสงสารมากเลยนะ
นี่ฉันเป็นลมเหรอคะ
ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยสิ เธอรู้ไหม เรื่องที่ตัวเองป่วยอะ
รู้ค่ะ
รู้อย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมเธอไม่เอาเงินไปรักษาตัวเอง เอาเงินไปรักษาคนอื่นได้ยังไงอะ ขนาดตัวเธอเองเธอยังไม่รัก แล้วเธอจะหวังให้คนอื่นมารักเธออย่างนั้นเหรอ
ที่ผ่านมาฉันโง่เองค่ะ ฉันทำเพื่อเขาทุกอย่าง แต่สุดท้ายเขากลับ หลอกฉันอะ ฉันเหลือชีวิตอีกไม่นาน จากนี้ไปฉันจะมีชีวิตเพื่อตัวเองแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเอง ฉันจะเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เธอเอง
อืม เดี๋ยวฉันไปทำเรื่องไว้ให้
คุณแฮก
แต่คุณต้องให้ผม มีโอกาสได้จีบคุณนะ
คุณแฮกพูดอะไรคะ คุณแน็ก ร่ำรวยขนาดเนี้ย เราสองคนไม่เหมาะกันหรอกค่ะ อีกอย่าง ฉันเพิ่งเลิกกับแฟนอะ มันไม่เหมาะหรอก
เพิ่งเลิก ก็ดีเลยสิ
ค่ะ
ก็ ผมก็กำลังเครียดอยู่กับตัวเอง ว่าผมจะใช้วิธีไหน เพื่อเป็นชู้กับคุณดี
รอนานไหมคะ
ไม่ครับ ขอบคุณเมยมากเลยนะ สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย แน็กมีความสุขมากๆเลย
เมยเองก็ขอบคุณคุณแน็กเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูแลเมย พาเมยไปรักษาจนหายแบบนี้ ถ้าไม่ได้คุณแน็กแล้วก็
มันอาจจะเร็วไปหน่อยนะ แต่ ต่อจากเนี้ย แน็กอยากรักเมย แล้วก็อยากมีความสุขอยู่ข้างๆเมย ในทุกๆวันเลย แต่งงานกับผมนะ
คุณแน็กคะ
เมยไม่ต้องเป็นห่วงนะ ความรักของผมเนี่ย มันมาจากใจจริง ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่โกหก และทำให้คุณต้องเสียใจเป็นอันขาด
เฮ้ย พี่แน็ก ทำไรอ่ะ
พี่ก็กำลังขอแฟนพี่แต่งงานไง
โอ้ยจริงปะเนี่ย ขอดูหน้าพี่สะใภ้หน่อยดิ ไม่ได้อะ พี่ทำแบบนั้นไม่ได้นะ นี่เมย แฟนเก่าของผม
แกว่าไงนะ เมย นี่มันหมายความว่ายังไงอะ แฟนเก่าที่เมยบอกแน็กว่า เขาแกล้งป่วยมาตลอดสามปี ก็คือไอ้บอยเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรอะ พวกคุณสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอ ทำไมเรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้อะ
ที่คนบอกเลิกผม เพื่อจะไปคบกับพี่ชายผมงั้นเหรอ สุดท้ายคุณมันก็แค่ผู้หญิงเห็นแก่เงิน อีหน้าด้าน พอมึงเห็นเงินเขาหน่อยมึงก็วิ่งเข้าหาเลยใช่ไหม
นี่คุณกล้าพูดแบบนี้กับฉันได้ยังไงคะ
มึงหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้บอย
แล้วผมพูดผิดตรงไหนอะ เมยเขาดูแลผมมาสามปี แต่พอเจอพี่ที่รวยกว่ามีอำนาจกว่าก็วิ่งแจ้งเข้าหาเหมือนกับเศษผ้าไร้ราคาแบบนี้เหรอ
นี่มึงยังกล้าพูดแบบนี้เหรอ ผู้ชายแบบมึงเนี่ย ไม่คู่ควรกับผู้หญิงแบบเมยเลยด้วยซ้ำ มึงต่างหากไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนหลอกเขาอะ เพราะฉะนั้นมึงไม่มีสิทธิ์มาดูถูกไม่เหยียดหยามเขาแบบนี้ แล้วมึงรู้ไหม ว่ากูเจอเขาได้ยังไง ที่กูเจอเขาได้ก็เพราะมึงนั่นแหละ
คุณแน็กคะ คุณอย่าพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลยนะฉันขอร้องนะ
หมายความว่าไงเมย มันหมายความว่ายังไงก็ตอบมาดิ
ก็เมื่อสามเดือนที่แล้วอะ เมยเขาเป็นโรคร้าย เขาเหลือชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน เขาหมดหนทาง พอเขาเห็นรถกู เขาก็วิ่งเข้าหารถกู เพื่อที่เขาเนี่ย จะเรียกร้องค่าทำขวัญจากกู แต่กูก็ให้เงินเขา แล้วกูก็ซื้อครั้งแรกของเขา แล้วมึงรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงยอม เขาทำทุกอย่างก็เพื่อมึง มึงรู้บ้างไหม
เหี้ย นี่เพื่อเงินมึงถึงขั้นไปนอนกับพี่ชายกูเลยเหรอวะ
หยุดเลย ที่กูทำแบบนั้นกับเมย กูไม่ได้คิดไม่ดีกับเมย แต่เพราะกูรักเมยตั้งแต่แรกพบ ตลอดเวลากูพยายามทุกอย่างพยายามตัดใจจากเมยแต่กูก็ทำไม่ได้ กูคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา พอมาวันหนึ่ง เขาก็บอกกูว่าเขาเลิกกับแฟนเก่า กูโคตรดีใจเลยเว้ย แต่กูก็คิดไม่ถึงว่าแฟนเก่าของเขาจะคือน้องชายกู คือมึงที่เป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดอะ
งั้นพี่ก็ได้เศษเหลือจากผมแล้วแหละพี่แน็ก ผู้หญิงที่มันยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อเงินเนี่ยยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อเงินเนี่ย พี่จะเอามันทำเมียจริงเหรอ
กูไม่ได้เอาเศษเดนมาจากมึง แต่กูเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตมึงมาต่างหาก
เว้ยเลย
หยุดทะเลาะกันสักทีเถอะ ฉันไม่อยากให้พี่น้องกันมาทะเลาะกันอีกแล้ว
เธอนี่แม่งน่าขำว่ะเมย สามปี เธอทุ่มเทเพื่อดูแลฉัน แต่สุดท้ายกลับไปนอนกับไอ้พี่ชายของฉันเนี่ย เรื่องเงิน เธอไม่ต่างอะไรจากกะหรี่หรอก
มึงหยุดดูถูกเมยสักทีเถอะ
พอเถอะค่ะ หยุดทะเลาะกันสักทีเถอะ บอย ฉันเองก็จะไม่ยอมให้คุณมาดูถูกศักดิ์ศรีของฉันแบบนี้อีกแล้ว ตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ฉันผิดอะไร ฉันไม่ดีกับคุณตรงไหนคะ ฉันดูแลคุณ จนฉันป่วยเป็นแบบเนี้ย คุณยังไม่สนใจเลยด้วยซ้ำอ่ะ ฉันให้คุณเกินร้อย แต่สิ่งที่คุณให้ฉันกลับขึ้นมาล่ะ คุณไม่เคยเห็นค่าฉันเลยเว้ย คุณไม่เคยจริงใจกับฉันเลยบอย และตลอดเวลานั้นน่ะคุณก็นอกใจฉันไปมีอะไรกับคนอื่น แล้วฉันก็ให้อภัยคุณมาตลอด ถ้ามันจะผิดเนี่ย ก็ให้ฉันเป็นคนผิดเอง
แต่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ คนที่มันผิด คือคนที่มันเห็นความรัก เป็นของเล่น ไม่เห็นคุณค่าของความจริงใจของคนอื่นแบบมันต่างหากล่ะ
เออ งั้นเราก็ตัดพี่ตัดน้องกันไปเลย พี่มันก็เห็นผู้หญิงดีกว่าน้องอยู่แล้วนี่ ส่วนเธอนะเมย เธอเห็นคนที่มีอำนาจ มีเงินมากกว่าเธอก็วิ่งเข้าหาเขา พวกแกสองคนมันก็แค่คนเห็นแก่ตัวเท่านั้นแหละ
หยุดหลอกตัวเองสักทีเถอะ ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ฉันทำให้นายเห็น พิสูจน์ให้นายรู้แล้ว ว่าฉันไม่ได้รักนายที่เงิน แล้วตอนนี้เนี่ย ฉันจะรักกับคุณแน็กให้ดีที่สุด ให้สมกับที่เขามอบความจริงใจให้กับฉัน เห็นค่าในตัวของฉัน ซึ่งนายไม่เคยให้เลย
ไม่เป็นไรนะ ต่อจากเนี้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะเป็นคนปกป้องคุณเอง
Action Project.